วิดีทัศน์การสอนการใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาศิลปะทัศนศิลป์นำเสนอโดยนางสาวธีรชาแก้วพฤกษ์จากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี การปรับปรุงและพัฒนาการเรียนการสอนได้พื้นฐานแนวความคิดมาจากการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของการเรียนในช่วงสถานการณ์การแพร่กระจายเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยครูผู้สอนได้วิเคราะห์ถึงสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น การเรียนการสอนในรายวิชาศิลปะทัศนศิลป์ค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาอย่างมาก เราจะทำยังไงให้นักเรียนนั้นสามารถปฏิบัติงานได้ โดยที่ไม่มีครูผู้สอนคอยอธิบายชี้แนะ นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง จึงเกิดการพัฒนานวัตกรรมเป็นรูปแบบการเรียนการสอนในครั้งนี้ กระบวนการและขั้นตอนการดำเนินงาน ครูผู้สอนได้ใช้กระบวนการสอนแบบ TPACK ร่วมกับทฤษฎีห้องเรียนกลับด้าน โดยอาศัยองค์ความรู้ทั้ง 3 ส่วนที่นำมาออกแบบการเรียนการสอน ความรู้ด้านเทคโนโลยี ประยุกต์ใช้สื่ออุปกรณ์ด้านเทคโนโลยี คือการสร้างบทเรียนออนไลน์เว็บแอปพลิเคชัน ความรู้ด้านเนื้อหา คือสรุปประมวลผลความรู้ สิ่งที่นักเรียนต้องรู้ เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาผ่านบทเรียนออนไลน์
นี่ก็เป็นนวัตกรรมนะคะที่ เว็บแอปพลิเคชันที่ครูผู้สอนได้สร้างบทเรียนออนไลน์ผ่านเว็บแอปพลิเคชัน ก่อนที่จะทำการเรียนการสอนครูผู้สอนได้มีการแนะนำการใช้เว็บไซต์ว่านักเรียนจะต้องเข้าถึงยังไงสามารถเข้าได้จากช่องทางไหนบ้าง ก็เป็นการอธิบายให้นักเรียนได้เห็นภาพจริงนะคะ
นอกจากเว็บแอปพลิเคชันที่ครูผู้สอนได้จัดทำแล้ว ครูผู้สอนยังได้จัดทำบทเรียนออนไลน์ สื่อการสอนศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อการสอนการวาดภาพด้วยดินสอ การระบายสีด้วยสีน้ำ สีโปสเตอร์ สีอะคริลิก หรืองานศิลปะเทคนิคต่างๆ ซึ่งคลิปการสอนบรรยายขั้นตอนการทำงานไว้หมดแล้ว นักเรียนเปิดคลิปสามารถวาดภาพตามได้เลยค่ะ
มีการเผยแพร่นวัตกรรมและเทคนิคการสอนผ่านทางโซเชียลมีเดียและรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาครูจันเจ๋ง จากนั้นนะคะครูผู้สอนได้นำผลงานของนักเรียนทุกชิ้นนะคะ ไปจัดทำนิทรรศการออนไลน์ค่ะ เป็น Art Exhibition นะคะ ก็นำผลงานของนักเรียนไปทำเป็นนิทรรศการออนไลน์ นักเรียนก็จะตื่นเต้นกับผลงานของตัวเองที่ไปอยู่ในโลกออนไลน์นะคะ โลกเสมือนจริงค่ะ โอเค record เรียบร้อยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีสำหรับการเรียนการสอนในเช้าวันนี้นะคะ ซึ่งเราก็กลับมาเจอกันในคาบออนไลน์เนาะ หลังจากที่ไปเรียนในรูปแบบของ on demand ก็คือให้นักเรียนไป ศึกษาผ่านเว็บแอปพลิเคชันที่ครูได้ทำมาเนาะ แล้วก็เกิดเป็นผลงานขึ้นมานะคะ กลับมาเจอในห้องเรียนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการวิจารณ์งานศิลปะค่ะแต่ไม่ต้องตกใจนะคะ วิจารณ์ของครูเนี่ยก็จะเป็นการวิจารณ์เพื่อก่อค่ะ ก่อให้เกิดผลงาน แล้วก็เป็นแนวทางในความคิดสร้างสรรค์ต่อไปนะคะ เขาบอกว่าการวิจารณ์นั้นนะคะมีความสำคัญต่อการประเมินคุณค่าของงานผลศิลปะลูก คือก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าทฤษฎีของการวิจารณ์เนี่ยมีอะไรบ้างการประเมินเราจะต้องใช้เหตุผลอะไรในการประเมินนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆปุ๊บเราเดินไปปุ๊บเราจะไปชี้เฮ้ยงานนี้ไม่ดีงานนี้ไม่ดีงานนี้ไม่ดีอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะเราจะต้องมี ทักษะในการวิจารณ์งานศิลปะก่อนนะคะ
ก่อนเข้าสู่การวิจารณ์งานศิลปะครูผู้สอนจะต้องอธิบายทำความเข้าใจก่อนว่าการวิจารณ์นั้นคืออะไรให้เด็กๆรู้ถึงความรู้ข้อมูลก่อนว่าขั้นตอนในการวิจารณ์นั้นมีอะไรบ้างเพื่อที่เขาจะได้เข้าใจและ อธิบายจุดประสงค์ของการวิจารณ์งานศิลปะต่อไปจะเป็นการแลกเปลี่ยนแนวความคิดระหว่างนักเรียนกับครูผู้สอน
อ่ะละค่ะพร้อมไหมคะพร้อมไหมวันนี้พร้อมไหมเอ่ย พร้อมไหม <laughs> พร้อมไหมคะเด็กๆได้ยินครูเดียบ้าง
ได้ยินครับ
จ้าอ่ะวันนี้นะคะจะเป็นการนำเสนอเนอะแล้วก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์งานศิลปะกันนะคะจ้า
ครูคะ เพื่อนเข้าไม่ได้
เอาเพื่อนเข้าไม่ได้โอ้ขออภัยเดี๋ยวนะคะพอดี อ๋อโอเคเข้าได้แล้วนะคะ ขออภัยขออภัยอย่างแรง <laughs> อ่ะนะคะก็ เรามาเริ่มคนแรกเลยเนาะวันนี้อยากจะให้ทุกคนไม่ต้องตื่นเต้นเอาเป็นกันเองนะคะถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเนาะว่า ฉันไปหาภาพผลงานนี้เป็นภาพผลงานของใครนะคะอ่ะเริ่มแรกเลยจ้าพร้อมไหมคะนนทการ
พร้อมครับ
เอาเลย
เป็นประเภทภาพวาดสีน้ำมันบนผ้าใบครับ ชื่อผลงานคือหลบหนีการวิจารณ์ของเปเร
ของ
บอเรลเดลคาโซครับ มีขนาดสูง 75.7 เซนติเมตร กว้าง 61 เซนติเมตรครับ วัสดุที่ใช้คือผ้าใบกับสีน้ำมันครับ เทคนิคที่ใช้คือศิลปะเชิงสามมิติครับ วิธีการถ่ายทอดก็คือ เปเรบอเรลเดลคาโซเนี่ยเป็นวาดภาพนี้ตอนที่เขาเนี่ยเริ่มมีชื่อเสียงแล้วครับก็เลยรู้สึกกดดันตัวเองเวลาออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยวาดภาพออกอันนี้ออกมาเป็นการสื่ออารมณ์ตัวเองว่าเหมือนการหลบหนีการวิจารณ์ต่างๆครับ แล้วก็ ภาพวาดนี้วาดเมื่อปีคศ1874ครับวาดที่กรุงมาดริดประเทศสเปนแล้วก็ปัจจุบันคาดว่าเป็นทรัพย์สินส่วนบุคคลครับ แล้วก็ทำไมถึงเลือกภาพนี้เพราะว่าผมเห็นรูปนี้ครั้งแรกรู้สึกเหมือนการหลบหนีอะไรสักอย่างออกไปข้างนอกเหมือนกับผมที่ตอนนี้อยากหลบหนีไปข้างนอกจากการที่เรียนออนไลน์บ้านครับ
อ๋อโอเค เนอะไม่ใช่ว่าหลบหนีจากการวิจารณ์งานศิลปะของครูใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
<laughs> โอเคนะคะก็เป็นผลงานที่ถ่ายทอดในเรื่องของเหมือนภาพสามมิติเนอะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ การเขียนภาพสามมิติเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเกิดอยู่ในช่วงยุคเรเนซองส์นะคะก็มีการใช้เส้นระดับสายตาเนอะ horizon line vanishing point นะคะเป็นการกำหนดภาพให้ทำให้ภาพนั้นเกิดเป็นมิติขึ้นมานะคะโอเค สอบถามค่ะหลังจากที่ทำงานชิ้นนี้ไปแล้วมีความ ประทับใจอะไรบ้าง
ชอบตรงพื้นหลังในรูปครับของต้นฉบับที่เป็นพื้นหลังสีดำอะครับมันทำให้ดูเป็นภาพของคนเนี่ยโดดออกมาเลยครับ เหมือนเป็นภาพจริง
โอ้โห เป็นภาพทำให้มันเกิดอารมณ์เนอะแล้วก็ครูมองในเรื่องของ การจัดองค์ประกอบก็คือแสงเงาเนอะที่ให้เห็นถึง น้ำหนักของแสงเงาที่ส่องมากระทบลงใบหน้าคนเนอะ
ๆครับ
โอเคชิ้นนี้นนทการจะให้ตัวเองเท่าไหร่ดีคะเต็ม10
ผมรู้สึกว่าของที่ใช้มันไม่ค่อยเยอะเลยครูแต่ว่าผมพยายามปีนหน้าต่างมาก
<laughs> อันนี้หนูอยู่ชั้น2หรือว่าอยู่ชั้น1ลูก
อยู่ชั้นสองแต่ว่าเป็นระเบียงครูมันถ่ายได้
โอ้โหโอเคให้ตัวเองเท่าไหร่ลูก
<laughs> มันเต็มเท่าไหร่อะครู
<laughs> เอาครูให้เต็ม10หนูให้เท่าไหร่
ผมขอ9.5
อีกจุดห้าไปไหนลูก
เผื่อไว้ก่อนนะครู
<laughs> โอเคนะคะครูก็ให้เลยลูกถือว่าเป็นการหยิบออกมาถ่ายทอดได้อารมณ์ของภาพได้อย่างชัดเจนเนอะก็จะเห็นถึง การที่เราไม่ต้องใช้อะไรมากเลยอ่ะเราแค่ใช้ตัวเองเล่นเป็นงานศิลปะแล้วก็ใช้ photo art เนอะก็คือการถ่ายภาพนะคะโอเคขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากสำหรับการนำเสนอนะคะต่อเลยจ้าธัญพร ธัญพรพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ฮัลโหลธัญพร
พร้อมค่ะพร้อม
เอาเลยจ้า
โอเคค่ะก็ประเภทผลงานนะคะก็เป็นประเภท สีสีน้ำมันสีฝุ่นแล้วก็สีชอล์กบนกระดาษแข็งค่ะ ชื่อผลงานก็คือ The Scream นะคะ แล้วก็ชื่อศิลปินก็คือเอ็กเวิร์ด มุงนะคะ ขนาดมันคือขนาดประมาณ91เซนติเมตรคูณกับ 73.5เซนติเมตรค่ะ ปีสร้างในปี1,900 1893ค่ะ แล้วตอนนี้ปัจจุบันก็อยู่ที่ หอศิลป์แห่งชาติกรุง ฮอลโลที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ แล้วก็ เป็นภาพที่เกี่ยวกับเหมือนกำลังมีคนกรีดร้องอยู่ค่ะ แบบว่าแสดงความเจ็บปวด
โอเคงั้นครูเดียถามเลยเนาะ <laughs> ให้ความถามไหมลูกก่อนอื่นเลยนะคะขอขยายความนะคะของเอ็ดเวิร์ดมุงเนาะก็เป็นศิลปินนะคะที่อยู่ใน ที่ทำงานอยู่ในศิลปะลัทธิเอ็กเพรสชันนิสต์นะคะก็คือลัทธิที่แสดงออกถึงความรู้สึกภายในค่ะแล้วก็ถ่ายทอดออกมาด้วยการใช้สีนะคะอย่างรุนแรงตรงไปตรงมานะคะแสดงถึงภายในจิตใจของตนเองนะคะก็ ในภาพนะคะ ขอวิเคราะห์เนาะขอวิเคราะห์เนาะก็เป็นการใช้ฉากหลังสีแดงสีส้มนะคะเขาบอกว่าก็เป็นภาพที่ เป็นภาพที่เอ็ดเวิร์ดมุงเนี่ยกำลังเดินทางนะคะไปเยี่ยมน้องสาวของเขาที่ป่วยเป็นไบโพล่ารักษาตัวอยู่นะคะก็ได้แรงบันดาลใจเนอะแล้วก็นักประวัติศาสตร์ศิลป์นะคะเขาก็คาดเดาว่าเอ็ดเวิร์ดมุงเนี่ยวาดภาพที่เกิดจากมัมมี่ชาวเปรูนะคะที่เอามาจัดแสดงในปารีสในตอนนั้นเขามัมมี่ทำท่าแบบนี้เลยลูกทำท่าคล้ายๆอย่างนี้เลยอะค่ะเขาก็เลยวาดภาพออกมาเนอะก็เป็นความทรงจำของเอ็ดเวิร์ดมุงเนอะนะคะที่เขาวาดภาพนี้ออกมาแล้วก็หลายๆภาพนะลูกบางคนเนี่ยหาข้อมูลมาบอกว่าผมไม่รู้ว่าภาพนี้มาจากไหนใช้ ปีอะไรที่เขาเขียนภาพนะคะอันนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดนะคะว่าเอ็ดเวิร์ดมุงเนี่ยเขียนภาพ The Scream จำนวนกี่ภาพนะคะจะเห็นได้ว่าอีกภาพหนึ่งที่มีชื่อเสียงของเขาก็คือ The Sick Child นะคะก็เป็นภาพของพี่สาวของเอ็ดเวิร์ดมุงที่กำลังป่วยเป็นวัณโรคลูกแล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็มีน้าสาวที่กำลังนั่งกุมมือให้กำลังใจผู้ป่วยอยู่นะคะก็เป็นภาพที่ถ่ายทอดออกมาในเรื่องของ ความหดหู่เนาะเป็นโศกนาฏกรรมที่ยังอยู่ในจิตใจของเขานะคะซึ่งภาพนี้เขาเขียนหลายภาพมากเลยก็ยังหาข้อจำกัดไม่ได้ว่าเขาเขียนทั้งหมดกี่ภาพเนาะก็จะเห็นว่าเอ็ดเวิร์ดมุงเนี่ยทำงานเขียนภาพแบบนี้หลายๆภาพนะคะก็เป็นศิลปะที่ออกมาจากความรู้สึกภายในนะคะถามกลับค่ะ ทำไมถึงเลือกเอามันฝรั่งมาลูก
<laughs>
<laughs>
เลือก ไอ้ม่วนอย่าขำเลือกมาเพราะว่า เอิ่ม มันหน้าเหมือนเหมือนกันดีค่ะหมายถึงดูมันฝรั่ง ดูเดินเข้าไปในครัวแล้วก็เห็นมันฝรั่งที่แม่วางไว้อยู่ก็เลยคิดว่าน่าจะเอามาทำได้
เออ เห็นไหมล่ะแค่แบบว่าคือหนูเริ่มเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์และหนูสามารถเฮ้ยมองมันฝรั่งเนี่ยควรหน้าตาเหมือน ภาพ The Scream เนอะแล้วครูชอบตรงที่ว่าเอาเปลือกมันฝรั่งมาทำเป็นหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยการที่เจาะรูแค่3รูอะแต่ภาพมันฝรั่งมันถ่ายทอดอารมณ์ได้อะอุ้ยชอบชอบชอบ
อืมขอบคุณค่ะ
ชิ้นนี้ เต็ม10ธัญพรให้ตัวเองเท่าไหร่ดีโลก
อืม ถ้าให้ตัวเองก็ให้10ค่ะเพราะว่าอยากได้คะแนนเยอะ
<laughs> โอเค <laughs> ก็ถือว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ดีเนาะครูก็ให้คะแนนนะคะในส่วนของความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่ต้องใช้อะไรมากเลยแค่เอามันฝรั่งที่มีอยู่ในห้องครัวเนี่ยมาสร้างเป็นงานศิลปะยกนิ้วให้เลยค่ะสุดยอดเลย
ขอบคุณค่ะ
ต่อเลยค่ะ
ครูครับแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เพื่อนยังเข้าไม่ได้อะครู
จ้า โอ้ยแป๊บนึงนะเพื่อนยังเข้าไม่ได้ เดี๋ยวโอ้
หลาย
ขออภัยเด้อขออภัยขออภัย <laughs> พอดีว่า อัตโนมัติไม่เด้งสกุลนิดมาหรือยังคะลูก
มาแล้วค่ะ
จ้าอ่ะพร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
อธิบายเลยลูกนำเสนอเลย
ค่ะก็ภาพนี้นะคะก็ชื่อภาพยังคงมีชีวิตด้วยหม้อกาแฟเคลือบสีน้ำเงินเซรามิกแล้วก็ผลไม้ค่ะ ภาพก็วาดโดยแวนโกะนะคะก็อยู่วาดอยู่ในประมาณปี1888ค่ะหรือว่าช่วงบั้นปลายชีวิตของแวนโกะนะคะก็ใช้เทคนิคสีน้ำมันบนผ้าใบค่ะขนาด65คูณ81เซนติเมตรค่ะประเภทของงานก็เป็นจิตรกรรมค่ะ ปัจจุบันนะคะภาพนี้อยู่ที่กรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ
โอเคก็จะเห็นว่าภาพซีรีส์เนี้ยของวินเซนต์แวนโกะน่าจะเป็นภาพช่วงที่เขายังเขียนแบบยังไม่ตัดทอนรูปทรงแล้วก็ยังไม่ได้ใช้เทคนิคของทีบูกันสักเท่าไหร่เนาะจะเห็นว่าจะใช้แค่ช่วงตรงผ้าตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการหยิบเอาวัสดุที่มีอยู่ในบ้านเนอะลูกมาจำลองเป็นภาพของวินเซนต์แวนโกะได้ เกือบเหมือนเลย <laughs> ยกเว้นตรงผ้าลายสติ๊กเนอะ <laughs> ตรงนี้ครูเดียขอขยายความนะคะคำว่าหุ่นนิ่งลูกหุ่นนิ่งคืออะไรนะคะหุ่นนิ่งก็คือการถ่ายทอดของสิ่งของต่างๆนะคะที่มันอยู่กับที่ไม่เคลื่อนไหวนะคะบางคนบอกว่าครูแล้วคนที่นั่งเป็นแบบอ่ะเขาเรียกว่าเป็นหุ่นนิ่งได้ไหมอันเนี้ยเขาเรียกว่าเขาไม่ได้เรียกว่าเป็นหุ่นนิ่งนะคะเขาเรียกว่าการเขียนภาพแบบ figure การเขียนภาพแบบ portrait นะคะก็คือการเขียนภาพสรีระร่างกายหรือว่าการเขียนภาพมนุษย์แบบครึ่งตัวนะคะแต่ถ้าจะเป็นหุ่นนิ่งจริงๆเนี่ยก็คือหุ่นนิ่งสิ่งของต่างๆอย่างเช่นหุ่นเลขาคณิตหุ่นปูนภาชนะดอกไม้ตะกร้าหวายอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าหุ่นนิ่งแล้วก็ภาพหุ่นนิ่งเนี่ยอย่างเช่นภาพเลขาคณิตเนี่ยเขาก็ถ้าใครเรียนเกี่ยวกับศิลปะเนี่ยเขาก็จะให้ เริ่มต้นในการฝึกแบบนี้ก่อนนะคะเพราะเขาเชื่อว่าเป็นรูปทรงของหุ่นหลายๆสิ่งนะคะเราจะต้องเริ่มต้นจากการเขียนภาพหุ่นนิ่งก่อนนะคะก็จะเห็นว่า สกุลนิดเนาะหยิบเอาแอปเปิลเอาส้ม เหยือกน้ำร้อน <laughs> กาน้ำร้อนแก้วน้ำใช่ไหมลูกแก้วกาแฟนะคะมาสร้างก็พยายามที่จะแบบว่า ให้เหมือนของภาพเขาได้มากที่สุดนะลูกสกุลนิดครูถามนะคะ มีปัญหาอะไรในการหยิบอุปกรณ์มาไหมลูกมีไหม
ก็ส่วนมากคือของมันจะเป็นพวกแบบแก้วเก่าๆเงี้ยครูหนูก็แบบบางทีคือแต่มันก็ไม่ได้อยู่ลึกขนาดนั้นมันจะอยู่แบบข้างบนนะครูแล้วหนูก็หยิบไม่ค่อยถึงเท่าไร
<laughs> หยิบไม่ค่อยถึง แล้วครูถามอีกนะคะว่าตอนที่สกุลนิดจะหาภาพนี้มาสกุลนิดคิดว่าอะไรลูกคิดยังไงถึงหาภาพนี้มา
ก็คือหนู search ไปในเน็ตแล้วหนูเห็นภาพนี้คือหนูชอบเหยือกตรงกลางเพราะว่ามันดูมีความแบบเก่าๆอะครู
อืม
มันดูมีความแบบ
โอเค
สวยในแบบยุคแบบยุคสมัยก่อนๆที่แบบแวนโกะวาดออกมาอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ
เออรูปทรงภาชนะที่มันคลาสสิกเนอะแล้วก็ภาพนี้นะคะเป็นการจัดภาพที่มีความสมดุลของภาพนะคะมีจุดเด่นนะคะแล้วก็มีความสมดุลทั้งสองข้างเท่ากันนะคะก็เป็นอีกหนึ่งภาพที่ให้สีแล้วก็การจัดวางที่ลงตัวเลยโอเคสกุลนิดเต็ม10ให้ตัวเองเท่าไหร่ลูก
เอา9.9.9แล้วกันนะครูเผื่อไว้นิดนึง
9.9 <laughs> เผื่อไว้นิดนึงเผื่อคะแนนไว้นิดนึงใช่ไหมลูกโอเคขอบคุณนะคะสกุลนิดนะคะขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
เราก็ได้รู้แล้วนะคะของเพื่อนเดี๋ยวฟังต่อลูกชยานิดมาหรือยังคะลูกเข้าได้ไหมชยานิด ว้าย เข้าได้ไหมคะชยานิด ชยานิดมาหรือยังคะถ้าชยานิดยังไม่มาครูขอผ่านก่อนนะคะลูกต่อเลยณัฐยามาหรือยังลูก
มาค่ะ
อ่ะจ้ะเริ่มเลยค่ะ
ภาพนี้ชื่อว่า Saskia Flora ค่ะ ชื่อศิลปินที่เขียนภาพก็คือแรมบรันต์ค่ะ เลือกภาพนี้เพราะว่าชอบการจัดวางองค์ประกอบค่ะ แล้วก็ให้ความสื่ออารมณ์ความรู้สึกค่ะ ให้ความรู้สึกลึกลับมีเสน่ห์โรแมนติกค่ะ
อ
แล้วก็เสื้อืผ้าที่ใส่ในยุคสมัยนั้นค่ะ
ม
ชอบค่ะ เทคนิคที่ใช้วาดคือเขาทาสีด้วยน้ำมันบนผ้าค่ะ นี่จริงๆเขาดัดแปลงภาพนี้มาจากภรรยาของเขาค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคก็คือเขาวาดภาพนี้จากภรรยาของเขาที่มายืนเป็นแบบเนาะแล้วอันเนี้ยเทคนิคของหนูที่หนูใช้อ่ะคือครูมองว่าเป็นการตัดต่อใช่ไหม
ตัดต่อสีค่ะจริงๆผ้าห่มแล้วก็ผ้าที่คลุมมันเป็นสีฟ้าๆค่ะ ตัดต่อให้เป็นสีเขียวนิดหน่อย
อ๋อโอเคแต่จริงๆแล้วหนูยืนเองถ่ายเองปะ
ใช่ค่ะ
เออคือของภาพเขาอ่ะจะออกแนวแบบยุโรปหน่อยเนาะแต่ของหนูอ่ะจะออกแนวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยอ่ะใช่ปะ
อืม
<laughs> คิดเหมือนกันไหมหรือว่าครูเดียคิดคนเดียวอ่ะ
เหมือนกันค่ะ
เออโอเคชอบนะคะชอบในเรื่องของการใช้เทคนิคในการตัดต่อนะคะแล้วก็ หนูใช้อะไรตัดต่อลูก
โปรแกรมด้วยค่ะ
Photoshop หรือว่าใน iPad
ใช่ค่ะ Photoshop ค่ะ
อ๋อโอเคนะคะเต็ม10ณัฐยาให้ตัวเองเท่าไหร่คะลูก
9.5 ก็ได้ค่ะ
9.5 โอเคค่ะขอบคุณค่ะอ่ะต่อเลยจ้า อันนี้ของใครเอ่ยพักขมลมาหรือยังคะ
มาแล้วค่ะ
อ่ะจ้ะนำเหนอเลยจ้ะลูก
ก็อันนี้นะคะมีชื่อผลงานว่า Still Life with Decanter and Lemon on a Plate ค่ะ ศิลปินที่วาดก็คือวินเซนต์แวนโกะค่ะ แล้วก็ภาพนี้เนี่ยสร้างเมื่อปี 1887 ที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสค่ะ
อืม
เทคนิคที่เขาใช้ก็คือเทคนิคการแต้มจุดสีค่ะ แล้วก็วัสดุที่ใช้เนี่ยเขาจะใช้เป็นผ้าใบกับสีน้ำมันค่ะ แล้วก็ตอนนี้ภาพที่อยู่ในปัจจุบันนะคะ
อืม
อยู่ที่แวนโกะ Museum ที่อัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ
อืม ก็เป็นการจัดวางหรือเป็นของหนูใช้เทคนิคอะไรลูกตัดต่อปะ
หนูใช้ตัดต่อค่ะ
อ๋อก็คือหนูเอาจานเลมอนแล้วมีอันไหนที่หนูจัด
มีการประเมินผลความพึงพอใจของผู้เรียน จากการเรียนการสอนในรายวิชาศิลปะ ตลอดปีการศึกษาว่านักเรียนนั้นมีข้อเสนอแนะ มีข้อติชมให้ผู้สอนควรพัฒนาในด้านไหน ครูผู้สอนก็จะเก็บข้อมูลเพื่อนำไปพัฒนานวัตกรรมในปีการศึกษาต่อๆไป ดิฉันนางสาวธีรชาแก้วพฤกษ์ขอจบการนำเสนอ และขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการพิจารณาการคัดเลือกครูสอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะทัศนศิลป์ ประจำปีการศึกษา 2565 ด้านนวัตกรรม ขอขอบพระคุณค่ะ